สุดๆ วัดใจวิ่งสองกิโลเมตรไม่หยุดดูสิ จะรุ่งหรือจะร่วง Let's go เฮ้ยเจอเต่า น่ารัก หนึ่งกิโลเมตรที่แปด ครึ่งทางแล้วครับหนึ่งกิโลเมตรแล้ว หนึ่งกิโล จุดสาม สุดๆ หนึ่งจุดสามกิโลเมตรครับ ก็ยังโอเคอยู่ เพิ่มขึ้นมาตั้งสามร้อยเมตร เดือนนี้ต้องได้สองกิโลให้ได้ ไปสามโลขายเจ็ดร้อยเมตร ลุยครับ let's go ไม่ไหววะ ไม่ไหว เดินเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เนี่ย ไม่ไหวหายใจไม่ทัน หายใจไม่ทันแบบสุดๆเลย ไปครับ อีกห้าร้อยเมตร สวัสดีครับ กำลังมาครับ ร้อยเมตรสุดท้ายครับ วิ่งครบสองกิโลแล้ว สุดยอด เขาว่ากันว่าการตัดสินใจที่ยากที่สุดคือ การตัดสินใจลงมือทำ ที่เหลือหลังจากนั้นคือ ความพยายามล้วน พยายามกันต่อไปครับทุกคน